ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟของต่างประเทศ ก็คือตัวนี้ค่ะจะเป็นกาแฟเชียงใหม่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟต่างประเทศของเอย
อืม
เยกาเชฟครับ
เยกาเชฟค่ะ
ที่
เชฟ
ใช่
ใช่อาจารย์บอกมาครับเยกาเชฟ
เดี๋ยวขออนุญาตมาทางนี้
ก็สองตัวนี้ครับจะคะแนนสูงกว่าเมื่อวาน
ใช่
แต่เดี๋ยวก็ลองให้คะแนนดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้ววันนี้เดี๋ยว
น้อยกัน
ผมจะ ให้ลองทำกันเองนะครับดูว่าเป็นยังไงถ้าติดขัดตรงไหนหรือสงสัยตรงไหนก็
เราต้องมาเยอกาเชฟนี่แหละ เยอกาเชฟเป็นกาแฟจาก
ถามได้
เคนยา
ตรงนี้ครับมันจะมีอยู่นิดนึงเมื่อวานสอนไปซึ่งไม่เข้าใจตรงกับ
เดี๋ยวก็เช็คเป็นแหล่งผลิตนะฮะ
อาจารย์อาจารย์เก่งนะครับ ก็คือช่วงระหว่าง clean นะครับ ที่เรา clean ใช่ไหมครับที่ผมบอก แปด นาทีครับ ตอนเราสามารถไป clean ในช่วงเบรกได้เลย
อ๋อ
เบรกเราสี่ใช่ไหมครับเบรกเสร็จเรา
อ๋อเราตักก่อนออกได้เลย
clean ตักได้เลย แล้วเราค่อยไปชิม
อ๋อไม่ต้องเสียเวลา
นิดนึงครับเพราะปกติบางทีมันทิ้งไม่นานเกินมันต้องช่างเกี่ยว
ทำหน่อย
อ่ะเดี๋ยวขั้นแรกนะครับ
คลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
อันนี้เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นของเชียงใหม่หมดเลย
เก็บไปอะไร
อันนี้ก็เยกาเชฟทั้งสามนะครับ
น้องอันนี้มันหายไปชุดหนึ่งอะ
อ่ะชุดหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมสอน
อ๋อโอเคโอเค
สอนบทบทครับ
ค่ะเดี๋ยวขอทวนวิธีการ cupping คร่าวๆอีกรอบนึงนะคะ
อ๋อ
ได้ครับ
ก็คือ
ช้า
บดเมล็ดกาแฟ สิบ กรัม ก็คือเดี๋ยวเราจะชั่งก่อนบด
สิบกรัม
แล้วก็
อืม
ชั่งชั่งก่อนแล้วค่อยบด
แล้วก็ใส่เครื่องบดเครื่องนี้นะคะ ต่อถ้วย
อืม
ทำสามซ้ำ เสร็จแล้วก็ดมแล้วก็บันทึกกลิ่น
น้องครับไอ้เบอร์บดที่ว่าหมุนยังไงคะ
อ๋อเบอร์นี่ค่ะจะหมุนตรงนี้เดี๋ยวพี่กันจะสอนอีกทีนึงเป็นเบอร์
อ๋อตรงนี้อืม
เจ็ดจุดห้า ค่ะ
เจ็ดเอาใช้เจ็ดจุดห้านะคะ
เจ็ดจุดห้าถึงแปด ก็คือใช้ เจ็ดจุดห้า ก็ได้ ค่ะ
เดี๋ยวพี่สองคนแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วนะคะ ก็ โอเคค่ะ
อาราบิก้าสองตัวนะครับวันนี้
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเติม น้ำร้อนลงในถ้วย cupping สองร้อยมิลลิลิตร
อืม
ก็คือปิ่มหน้าถ้วยค่ะ
สองร้อย
หลังจากนั้นพอเติมน้ำร้อนปุ๊บก็เริ่มจับเวลา โดยอุณหภูมิน้ำร้อนจะเท่ากับ เก้าสิบสอง องศาค่ะ
เออเก้าสิบ
พอจับเวลาถึง สี่ นาทีแล้วจะทำการเบรก พอพอทำการเบรกเสร็จแล้วก็คือจะ clean cup ได้เลย พอ clean cup เสร็จแล้วก็รอถึง แปด นาที แล้วก็ทำการชิม
ชิมแล้วก็ให้คะแนน
ค่ะ แล้วก็ให้คะแนนค่ะ โอเคค่ะ ขอทวนอีกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะหมายเลขหนึ่งจะมีเลขแปะไว้ อันนี้โต๊ะหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งจะเป็นเออกาแฟเชียงใหม่
อ๋อเอาออกก่อนเบรกเบรกก่อนเบรกก่อน
ของไทยนะคะหมายเลขสองจะเป็นกาแฟต่างประเทศ
ใช่เบรกพร้อมกับชิมเลย
ก็คือเป็นกาแฟเยกาเชฟค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการสาธิต
เบรกดม
เออพร้อมกับ
การบด
การบดนะครับอ่ะเดี๋ยวจดก่อนก็ได้
คลีน
ค่ะ
อะไรนะ
มีพี่คนไหน
เดี๋ยว
เบรกพร้อมกับคลีน
สงสัยตรงไหนถามได้เลยนะคะ ในตัววิธีการ
เออ
แปดนาทีแล้ว
cupping
ครับ
ชิมต้องเบรกก่อนสี่นาที
ครับ เมื่อวานเมื่อวานตอนที่เคลียร์ครับตอนเคลียร์ที่แปดนาทีใช่ไหมครับ
สี่นาทีปุ๊บเบรกก่อนนะตอนเนี้ย ไม่โน่มันต้องอันนี้ต้องเบรกก่อน
อ๋อ ตอน เออ
เบรกดมตอนเบรกนะ
อันนี้ขอแก้ไขนิดนึงก็คือ
ดม
ดม
ตอนเบรกเสร็จแล้ว
ดมแล้วก็มาแปะ
แล้วก็
ใช่ไหมคะที่สี่นาทีแล้ว
เออไม่ต้องเสียเวลา
clean up เลย
ก็สามารถ clean ได้เลย
รอ
เออ
เพราะเวลาเราเบรก
แล้วก็รอครบแปดนาทีแล้วก็ชิม
อ๋อ
สี่นาที
ไม่ไม่เบรกก็คือตะกุยอ่ะตักตะกุยให้
เบรกไปเบรกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันลงไปแล้วก็ส่วนส่วน
สี่นาทีใช่ไหม
อ่า cupping clean อ่ะก็ทำความ
ตอนสี่นาที
ค่ะ
ตอนเบรกอะครับก็อาจจะให้ครบสามแก้วก่อน
สะอาด
ยังไงครับ
เพราะว่าให้แก้วแรกอะ
นะเบรก
น้ำมันเริ่มนิ่งก่อนครับเพราะถ้าสมมติเราเบรกเลยแล้วก็ตักเลยมันจะมันจะยังจะวนอยู่มัน
อ๋อ
ก็คือเบรกให้เสร็จก่อน
จะ
เสร็จแล้ว
แล้วค่อย
แล้วก็
ก็มา
มาคับ
ค่อยมา
clean
มา clean ครับ
clean ตัก clean ตัก clean
อ่าเบรกให้ครบ
ครับโอเค
แล้วพอครบแปดก็ชิม
อืม
โอเคครับอ่าทีนี้มาเดี๋ยวผมสาธิตการบดผมแจ้งก่อนนะครับว่าแต่ละแต่ละแต่ละศูนย์เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสอบใช่ไหมครับก็หาตัวแทนไว้
อืม
ไปเลยแล้วกันเช่นเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สอบตอน cupping ใช่ไหมครับคืออาจารย์พี่เก่งเขาบอกมาว่าก็จะให้ตั้งแต่บดเลยผมมันจะตั้งเกณฑ์กาแฟไว้ให้
อืม
ให้ชั่งเองให้บดเองให้ทำเองทุกอย่างจะดูว่าทำได้ไหมอะไรได้ไหม
อืม อืม
ครับก็ถ้าสมมติเลือกตัวแทนศูนย์ไว้ว่าใครก็ให้มาลองทำดูนะครับให้ทำบ่อยๆจะได้
ได้ อืม
จะได้อันนี้ได้นะครับ มาอันนี้เป็นตัวบดนะครับตัวบดนะครับก็จะมีเป็นถ้วยอันนี้ใส่นะครับปกติแล้วผมก็ เปิดออกมาแล้วก็มันจะมีตัวตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวที่ปล่อยกาแฟลงไป ถ้าสำหรับผมเองครับเป็นที่ผมว่าถ้าสมมติทำเสร็จเมื่อไหร่ต้องใส่ ต้องอันนี้นะครับต้องปิดตลอดเพราะว่าสมมติเครื่องเปิดอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราใส่ไปเลยเราเผลอใส่กาแฟมันจะไหลออกมาถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ลองครับคือใส่แล้วก็ปิดไว้ตลอดเบอร์แบบที่ผมบอกเมื่อวานนะครับก็คือเบอร์ เจ็ดจุดห้า ใช่ไหมครับอ่าทีนี้มันจะมีการใช้เครื่องมันจะมีอยู่นิดหนึ่งก็คือ ระหว่างการเปลี่ยนตัวอย่างกาแฟครับเราต้องทำการล้างล้างก็ใช้ประมาณสัก สองถึงสาม กรัมหรือว่าประมาณหนึ่งช้อนนะครับเดี๋ยวผมให้เนี่ยจะจะมีหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็ใส่ล้างไปทีไปทีนึงก่อนแล้วก็ทิ้งใส่ในนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ชั่งสิบกรัมใช่ไหมครับก่อนบดใส่แล้วก็ใส่ทีละถ้วยทีละถ้วย อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูหนึ่งถ้วยก่อนนะครับแล้วถ้าถ้าใครอยากทำก็มาลองนะครับ อ่าขั้นแรกก็ ถ้าเป็นผมนะครับก็มันตรงนี้มันยังยังเปื้อนๆเป็นฝุ่นๆนะครับตรงนี้ครับไม่ต้องกลัวหักนะครับปัดไปเลยกดไปได้เลยครับ กดทิ้งไปได้เลยปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับขวามือเปิดแล้วก็ปิดแค่นี้ โอเคนี่ปิดอยู่นะครับเดี๋ยว ตอนที่ผมทำอะครับอ่ะล้างก่อนนะครับถ้าเราไม่ไม่มั่นใจครับอันนี้เชียงใหม่อันนี้เป็นเชฟ ผมล้างก่อน ล้างก็ใช้ประมาณ นี้ก็ได้ครับถ้าไม่กดถ้าไม่เปลืองมากอะไรแต่อันนี้มันกาแฟนอกนะครับผมใช้นิดเดียว
อืม
อ่ะทีนี้นะครับก็ล้างทิ้งไปก่อนก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดปล่อยลงมา แล้วก็ พยายามให้ตรงนี้ครับมันสะอาดนิดนึง แล้วก็ปิด ทีนี้เครื่องก็เปิดไปได้นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ชั่งสิบกรัมนะครับ อันนี้โทษนะครับสิบ นี่ชั่งสิบกรัมก็เครื่องชั่งปกตินะครับก็แทให้มันเป็นศูนย์ แล้วก็ชั่งประมาณสิบกรัมมันประมาณช้อนครึ่งประมาณช้อนครึ่งครับ ประมาณสิบกรัม ประมาณสิบอันนี้สิบแล้วนะครับ พอสิบเสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับปิดทุกครั้งนะครับปิดก่อนเราใส่ก่อนก็ได้ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราค่อยเปิดเครื่องทีหลัง
เมื่อกี้ที่ซับที่ใส่ไปสิบ สิบกรัมต้องเป๊ะเลยไหมคะเพราะว่าเห็นพี่เก่งบอกว่ามันต้องเผื่อนิดนึงเพราะว่าเหมือนบดแล้วมันจะ
จุดหนึ่งจุดสองได้ไหม
หายไป
ได้ครับจุดหนึ่งจุดสองก็ได้
ใช่ไหมคะ
ไม่เกินเท่าไหร่คะ
ไม่เกินสิบเอ็ดค่ะ
อืมโอเค
อ๋อไม่เกินจุดหนึ่งหนึ่ง
นี่คือสิบเอ็ดอ่ะอันนี้ทีนี้ก็เปิดนะครับแล้วก็
ค่ะ
เปิดทิ้งไว้มันกาแฟมันยังไม่ร่วงนะครับแล้วก็พอเปิดมาร่วงเราใส่ แล้วก็มันยังมีค้างอยู่ใช่ไหมครับกดให้มันลงมา
อืม
พยายามทำความสะอาดตรงนี้ครับ แค่นี้ครับมีแค่นี้ เสร็จแล้วก็อาหารฟอยล์คลุม แต่ถ้าเราคับเลยก็ไม่ต้องเอาคลุม
เสร็จแล้วเราต้องเอามานี่ไหม
ล้างก่อนไม่ต้องครับเพราะเราชั่งก่อนแล้ว
ฟอยล์
เพราะเราชั่งแล้วไงเราก็
ล้างก่อนล้างก่อน ชั่งลงเพื่อ
ทำได้ไหม
ได้ครับเหลืออีกสองแก้วครับ ก็ลองใครอยากทำก็มาลองดูนะครับ
กรณีที่เราต้องล้างนี่เพราะว่ามันเป็นกาแฟที่ต่างกันใช่ไหมคะ
เปลี่ยนตัวอื่นใช่ครับ
ถ้าถ้าเป็นเปลี่ยนถ้าถ้าเป็นอันเดียวกันก็ไม่เป็นไร
เอาเอาตัวหนึ่งมาล้างครับ
ถ้าตัวนี้ก็ยังสิบกรัมเหมือน
โอเค
ใช่สิบ
เดิม